มานี่ เพชรเห็นเพชรแทงนะคะ เพชรเห็นเพชรแทงนะคะ ตายไปซะ
Are you hungry? Yum, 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 yum.
อันนี้คือครั้งแรกนะคะที่เล่นผี มาดูกันว่ามันจะโหดจริงหรือเปล่า หรือมันเป็นเพราะว่าเราเล่นกากเอง ปกป้องผีทีแล้วก็กำจัดผู้รอดชีวิต มาค่ะ คุณเบล ออกปฏิบัติการ กระทุบเลย กระทุบเลย ตัว R นี่คืออะไรอะไม่รู้นะคะ ไม่รู้นะคะกูทุบไปก่อนกูทุบเลย มีใครอย่าให้เจอนะ เดี๋ยวจะใช้บัตรทุบหลังเด้อ อยู่ไหน อ๋อ กดคลิกขวามันจะใส่โล่ให้ อ้าวเรากดไปแล้วอะ อยู่ไหนคะ อยู่ไหน มาค่ะ โอ๊ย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  stun โอ๊ย stun ทำไมฮะ ทำไมฮะ อุ๊ยเจอ family เหรอ ทำไมฉันเจอผู้เล่นโหดล่ะ ทำไมฉันเจอผู้เล่นโหดล่ะ หล่อนมานี่เดี๋ยวนี้เลย ฉันเจอผู้เล่นบูลลี่ว่ะ มานี่ จุกฉันเหรอ เธอจุกฉันเหรอ มานี่ มาทำอะไร คิดว่าฉันมองไม่เห็นหล่อนเหรอ มันไม่ใช่เดดบายนะที่จะมาหลบหลังฉันได้แล้วฉันมองไม่เห็นน่ะ มันนี่ อีเจน อีจะเทย ออกมานี่ ทุบเลย ออกมาค่ะ เพชรเห็นเพชรแทงนะคะ เพชรเห็นเพชรแทงนะคะ มานี่ ไปไหนละ ทำไมภาพมันแหลกๆ เพชรเห็นเพชรแทงนะคะ มุดเลย อยู่ไหน คิดจะสู้เหรอ เพชรเห็นเพชรแทงนะคะ ตามหาตัว จะสวดมนต์เหรอ มันไปไหนกันหมดละมันไปไหนกันหมดละ ฉันเห็นนะคะ เพชรเห็นเพชรแทงนะคะ อยู่ไหนคะถกมาสิ กูทุบให้หมดอ่ะ กูมีบัตรนะคะกูทุบหลังนะคะ กูทุบให้หมดเนี่ยแหละ ออกมาสิ ไปไหนละไปไหนละ เพชรเห็นเพชรแทงนะคะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ยเจ็บสตันหรอ คิดว่ามองไม่เห็นหรอคิดว่ามองไม่เห็นหรอคิดว่ามองไม่เห็นหรอจ้าตัวเธอจ๋า มุดท่อเหรอจ้ามุดท่อเหรอจ้า เพชรเห็นเพชรแทงนะคะ เพชรเห็นเพชรแทงนะคะ หืม มาสิกูมุดค่ะ คุณตำรวจเหรอ เราเป็นจลีมีอะไรให้ช่วยไหม
ขอบคุณท่านตำรวจ เราเป็นตะหลี่มีอะไรให้ช่วยไหม
มึงโดดไปสิเออมึงเจ็บตัวไปเลย คุณตำรวจ เราเป็นจลีค่ะมีอะไรช่วยไหม มุดหล่อมุดหล่อ เพชรเห็น เพชรแทงนะคะตายไปเลยโดดตายไปเลย เดี๋ยวลงทางนี้ได้ลงทางนี้ได้ อยู่ไหนคะอยู่ไหนคะ เพชรเห็นเพชรแทงนะคะ มุดมุดมุด แล้วมันยังไงคะแล้วมันยังไงฮะ เพชรเห็นเพชรแทงนะคะ เดี๋ยวเถอะ ทุบให้หมดค่ะ ทุบให้หมดเนาะทุบให้หมดเลย ทุบให้หมดค่ะ มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน เฮ้ยมันอยู่หลายคนโอ๊ยโอ๊ยฉันติดอะไรเนี่ย ฉันต้องไปทางไหนผีขึ้นลิฟต์ได้ไหมคะทุกคน รู้ละ เพชรเห็นเพชรแทงนะคะ เพชรเห็นเพชรแทงนะคะ อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน3คนเหรอเอาผู้ชายก่อนเลยค่ะผู้ชายมันมั่นเหรอ ผู้ชายนี่กูมีโล่ค่ะ อย่ามาเก่งกับกูอีปลาทอง กูจะหาได้สัก100 200มันก็เรื่องของกู กูจะทำอะไรก็ได้ที่กูอยากจะทำ
กูจะทำอะไรก็ได้ที่กูอยากจะทำ
I don't care Boston I don't care USA you know
I don't care Boston I don't care USA you know I care just my life if you not happy don't care เชิด
ไปไหนละ อย่าให้เพชรเห็นนะคะ อย่าให้เพชรเห็นนะคะมีคนสวดมนต์อยู่ นี่ อย่าให้เพชรเห็นนะคะเพชรเห็นเพชรแทงนะคะ กูโดนฆ่ามาหลายรอบแล้ว กูขอฆ่าคนบ้าง ลงไปข้างล่างเหรอ เจอกูค่ะ นี่ค่ะ มุดเหรอ มาทำอะไรฮะ เสียสละแทนเหรอ อยากตายแทนเหรอ น่ารักดีนี่ อยากช่วยเพื่อนงั้นเหรอ มีบัตรทุบหลังค่ะไม่กลัวหรอก ไปไหนละ ไปไหนละ เดี๋ยวเธอก็หมดแรงแล้วล่ะเจน ยานทิพย์เหรอ เอาเยอะเหรอของเล่นเยอะเหรอ ไปไหนละอีดอก กูมึนหัวละ เพชรเห็นเพชรแทงนะคะ ตายไปเลยค่ะ <laughs> มีคนทำเสียงดังตรงนี้เหรอ เอาตรงนู้นด้วยนะคะตรงนู้นด้วยนะคะ เราเป็นจรีมีอะไรให้ช่วยไหม ขอบคุณค่ะตำรวจ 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 ขอบคุณค่ะตำรวจอีมันวิ่งโจงเนี่ยขอบคุณค่ะตำรวจ ขอบคุณค่ะตำรวจ ฉันว่ามันมีคนสวดมนต์อยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ ฉันมีบัตรทุบหลังค่ะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวค่ะ มานี่ มีคัตเตอร์ฉันมันยาวมาก จะหนีไปไหนคะ บาดเลือดแค้น ตายไปให้หมด <laughs> เฮ้ยมันเหลือคนเดียวมันหนีไปได้เนี่ยเอาดีๆ มันหนีไปได้เด้อเอาดีๆ นี่ไงมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง กด R แล้วกด R แล้วกด R แล้ว ฉันไม่ยอมหรอก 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 ตายไปซะ แกไม่รอดหรอก ความสวย มาค่ะ มาค่ะ เออ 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 ยั่ว บดสะบัด สะบัด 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 ยั่ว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 บด สะบัด สะบัด เอล twerk ก้มและ twerk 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 เอล ไป ไปอ้าวอันนี้พี่ทอฟฟี่เหรออันนี้คือตี้เขาเหรอ ผีโกงจริงนี่ขนาดเล่นครั้งแรกเนี่ยขนาดเล่นครั้งแรกผียังเก็บหมดเลยอ่ะอันนี้ขนาดเรารู้สึกว่าเรายังเล่นเฉยๆนะแต่ skill ทุกอย่างมันเหมือนมันเอื้อให้ผีแบบตามได้ทันทำทุกอย่างได้ทันหมดเลยอะโกงมากโกงจริงโอเคเราเล่นเป็นผีสะใจละเดี๋ยวกลับไปเล่นคนต่อ